สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ตามเวลาในประเทศไทย โดยมีผมนพรัชชัยเฉลิมมงคลและคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมกันดำเนินรายการครับสำหรับหัวข้อข่าวน่าสนใจประจำวันนี้ อิสราเอลปฏิเสธรายงานกรณีกองทัพโจมตีคลินิกป้องกันโปลิโอในกาซา รัสเซียส่งโดรนเกือบ 100 ลำถล่มยูเครนขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ร้องนานาชาติลงโทษมอสโกให้หนักขึ้น ไต้หวันรายงานจีนเคลื่อนไหวทางทหารมากขึ้นก่อนเลือกตั้งสหรัฐ และถึงเวลาถอยหลังเมื่อสหรัฐปลดเวลาออมแสงแล้ว ในส่วนของเสริมข่าววันนี้นะครับเผยปัจจัยเสี่ยงจากทั้งในและนอกประเทศคุกคามผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอเมริกันและรายงานพิเศษเปิดเหตุผลทำไมคนไทยในอเมริกาต้องมีส่วนกับการเลือกตั้งสหรัฐติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ เริ่มต้นรายการต้องไปติดตามสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางกันก่อนนะครับคุณสงพจน์
ครับคุณนพรัตน์เจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์รายงานว่าอิสราเอลส่งโดรนโจมตีคลินิกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกาซานะครับขณะที่กำลังมีการแจกจ่ายวัคซีนป้องกันโปลิโอให้กับเด็กๆและทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 6 คนขณะที่กองทัพเทลอาวีฟออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับรายงานบอกว่าการโจมตีนี้เกิดขึ้นในวันเสาร์ในพื้นที่ที่ถูกล้อมรอบโดยกองทัพอิสราเอลและถูกโดดเดี่ยวจากภายนอกมาตลอด1ปีที่ผ่านมาอิสราเอลโจมตีเข้าบริเวณนี้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนแล้วก็ทำให้มีคนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นอีกหลายหมื่นคน ผู้สื่อข่าวไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องของคำกล่าวอ้างที่ขัดแย้งนี้ได้ในทันทีนะครับแต่สิ่งที่มีการรายงานมาตลอดก็คือกองทัพอิสราเอลได้บุกค้นโรงพยาบาลต่างๆในกาซาตั้งแต่สงครามเริ่มต้นเมื่อปลายปีก่อนโดยอ้างว่ากลุ่มฮามาสใช้จุดให้บริการด้านการแพทย์เพื่อทำการรบแม้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขปาเลสไตน์จะปฏิเสธคำกล่าวอ้างนี้ก็ตาม นายแพทย์มูเนียลอัลบูชอธิบดีกระทรวงสาธารณสุขกาซาบอกกับ AP ว่าโดรน4ใบพัดโจมตีคลินิกชีครัตวานในกาซาซิตี้ช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังคณะผู้แทนสหประชาชาติเดินทางออกไปจากคลินิกดังกล่าวไม่กี่นาที องค์การอนามัยโลกและกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟซึ่งร่วมกันดำเนินโครงการป้องกันโปลิโอแสดงความกังวลเกี่ยวกับรายงานนี้นะครับ โดยโฆษกของยูนิเซฟโรซาเรียบอลเลนกล่าวว่ารายงานเรื่องการโจมตีนี้ทำให้สถานการณ์ยิ่งน่าห่วงเพราะคลินิกแห่งนี้เป็นหนึ่งในจุดบริการดูแลสุขภาพที่ผู้ปกครองสามารถนำเด็กมารับวัคซีนได้และก็บอกนะครับว่าการโจมตีนี้เกิดขึ้นขณะที่การพักรบเพื่อจุดประสงค์ด้านมนุษยธรรมยังดำเนินอยู่แม้จะมีการรับรองว่าจะมีการพักยิงตั้งแต่ 6 โมงถึง 4 โมงเย็นก็ตามนะครับคุณนพรัตน์
ครับ แต่พันโทนาดับโชชานีโฆษกกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าสิ่งที่รายงานออกมานั้นตรงข้ามกับความจริงและบอกว่าการตรวจสอบเบื้องต้นสรุปได้ว่ากองทัพอิสราเอลไม่ได้โจมตีพื้นที่ตามเวลาที่มีการระบุมาครับ ทั้งนี้โครงการแจกจ่ายวัคซีนที่มีการลดขนาดการดำเนินงานเพื่อแจกจ่ายวัคซีนป้องกันโปลิโอโดสที่ 2 เริ่มต้นเมื่อวันเสาร์ในพื้นที่บางส่วนทางเหนือของกาซาโดยเป็นการเลื่อนมาจากกำหนดเดิมเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ดำเนินโครงการได้รวมทั้งกรณีการทิ้งระเบิดและคำสั่งอพยพขนาดใหญ่ของอิสราเอลและการที่ยังไม่มีคำรับประกันว่าจะมีการหยุดยิงเพื่อจุดประสงค์ด้านมนุษยธรรมอ้างอิงจากแถลงการของ UN นะครับทาง UN ยังเปิดเผยด้วยว่ามีประชาชนอย่างน้อย 100,000 คนที่ถูกบีบให้ต้องอพยพออกจากทางเหนือของกาซาให้มาอยู่ที่กาซาซิตี้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีเด็กราว 15,000 คนที่มีอายุไม่ถึง 10 ขวบที่ยังไม่ย้ายออกจากเมืองต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งคนภายนอกก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ผู้ดำเนินโครงการแจกวัคซีนป้องกันโปลิโอก็ตั้งเป้าที่จะจ่ายวัคซีนให้เด็กราว 119,000 คนในพื้นที่ภาคเหนือของกาซาแต่การทำให้สำเร็จเป้าหมายตามที่ตั้งไว้อาจไม่เกิดขึ้นเพราะปัจจัยจำกัดด้านการเข้าถึงพื้นที่นะครับ โครงการแจกจ่ายวัคซีนกาซานี้เริ่มต้นเมื่อเดือนกันยายนหลังมีการตรวจพบผู้ป่วยรายแรกในรอบ 25 ปีซึ่งเป็นเด็กทารกวัย 10 เดือนที่ปัจจุบันเป็นอัมพาตที่ขาข้างหนึ่งครับและองค์การอนามัยโลกกล่าวว่าการพบผู้ป่วยเป็นอัมพาตนี้บ่งชี้ว่าอาจมีเด็กหลายร้อยคนที่ติดเชื้อไปแล้วแต่ยังไม่แสดงอาการออกมาครับ มาต่อที่สถานการณ์ที่ยุโรปกันนะครับเจ้าหน้าที่ยูเครนรายงานว่ามอสโกส่งโดรน 96 ลำและขีปนาวุธ 1 ลูกเข้าโจมตีในช่วงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามรายงานของ AP ครับ โดยกองทัพอากาศยูเครนระบุในวันอาทิตย์ว่าได้ทำลายโดรน 66 ลำและขีปนาวุธที่ส่งเข้ามาโจมตีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไป แต่โดรนอีก 27 ลำนั้นหายสาบสูญไปตามจุดต่างๆ โดยเชื่อว่าน่าจะเกิดกรณีสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ถูกรบกวน และบอกว่ามีโดรน1ลำที่บินเข้าไปในน่านฟ้าของเบลารุส พร้อมยืนยันว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้ครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวในวันอาทิตย์ด้วยว่ารัสเซียได้ทิ้งระเบิดนำวิถีราว 900 ลูกและส่งโดรน 500 ลำพร้อมกับยิงขีปนาวุธ 30 ลูกเข้าใส่ยูเครนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เซเลนสกี้ยังโพสต์ข้อความทางแพลตฟอร์ม X เพื่อเรียกร้องให้ชาติพันธมิตรทั้งหลายจัดหาสรรพาวุธวิถีไกลให้เพื่อความมั่นคงของเราและบอกว่าการโจมตีเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากเราได้รับการสนับสนุนที่เพียงพอจากทั่วโลก รัฐบาลกรุงเคียฟยังคงรอคำตอบจากหุ้นส่วนชาติตะวันตกต่อคำขอที่ส่งไปอย่างต่อเนื่องให้อนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธที่ส่งมาในการโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซียซึ่งรวมถึงการชิงลงมือโจมตีค่ายทหารที่เกาหลีเหนือส่งกำลังพลมาฝึกอบรมกับรัสเซียอยู่ด้วยครับ นอกจากนั้นประธานาธิบดียูเครนเรียกร้องให้หุ้นส่วนทั้งหลายดำเนินสิ่งที่บอกว่าเป็นมาตรการลงโทษที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงในการป้องกันรัสเซียไม่ให้นำเข้าชิ้นส่วนสำคัญสำหรับการประกอบโดรนและผลิตขีปนาวุธโดยคำขอนี้มีออกมาหลังจากเซเลนสกี้กล่าวเมื่อวันเสาร์ว่าโดรนและขีปนาวุธราว 2,000 ลำหรือลูกนะครับ ของรัสเซียถูกโจมตีส่งเข้ามาโจมตียูเครนในเดือนตุลาคมซึ่งเป็นทั้งหมดนี้ยังใช้ชิ้นส่วนของชาติตะวันตกอยู่นะครับ ขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานในวันอาทิตย์ว่าได้ยิงโดรนยูเครนจำนวน 19 ลำตกเหนือน่านฟ้าแคว้นรอสตอฟเบลโกรอดและโวโกกราดตั้งแต่ช่วงคืนที่ผ่านมาด้วย เวียเชสลาฟ กลาดคอผู้ว่าการแคว้นเบลโกรอดกล่าวว่ามีชายคนหนึ่งเสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนในวันอาทิตย์ด้วยนะครับ มาต่อที่ประเด็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐกันบ้างนะครับการลงคะแนนนี้จะเกิดขึ้นในวันอังคารแล้วถือเป็นหนึ่งในการเลือกตั้งที่มีเรื่องให้พูดถึงมากมายรวมทั้งประเด็นความปลอดภัยจากทั้งภายนอกและภายในประเทศเองนะครับและคุณทรงพจน์สุภาผลมีสรุปรายงานของเจฟเซลดินผู้สื่อข่าว VOA มานำเสนอครับ
ครับก็มีรายงานข่าวเข้ามาหลายครั้งนะครับเกี่ยวกับภัยคุกคามการเลือกตั้งสหรัฐที่กำลังจะมีขึ้นนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเกิดเหตุทำลายกล่องรับบัตรลงคะแนนเลือกตั้งที่รัฐโอเรกอนและรัฐวอชิงตันและมีบัตรลงคะแนนบางส่วนได้รับความเสียหายนะครับต้องบอกว่าเป็นฝันร้ายของเจ้าหน้าที่จัดการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ
Our officers quickly determined that there was an incendiary device that had been attached to the ballot box,
ครับไม ค์เบน เนอร์โฆษกสำนักงานตำรวจ
and that is what
เมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอน
ignited
กล่าวว่า
this fire.
เจ้าหน้าที่พบว่ามีอุปกรณ์ลอบวางเพลิงติดอยู่กับกล่องรับบัตรเลือกตั้งและทำให้เกิดควันไฟขึ้นนะครับ และในขณะที่วันเลือกตั้งยิ่งใกล้เข้ามาเจ้าหน้าที่ยังคงไม่ตัดโอกาสที่อาจจะเกิดปัญหารุนแรงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในวันเลือกตั้งที่คูหา 5 พฤศจิกายนนี้ครับ
Despite the fact that the threat environment has never been more complex, election infrastructure.
ครับเจน
Has never been more secure, and the election stakeholder community
อิสลีเจ้าหน้าที่สำนักงานความปลอดภัยทาง ไซเบอร์และโครงสร้างพื้นฐานกล่าวว่า
has never been better prepared.
แม้สภาพแวดล้อมของภัยคุกคามการเลือกตั้งจะไม่เคยมีความซับซ้อนเช่นนี้มาก่อนแต่โครงสร้างพื้นฐานของการเลือกตั้งสหรัฐก็มีความปลอดภัยมากกว่าที่เคยมีมาและชุมชนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งก็มีการเตรียมพร้อมยิ่งกว่าครั้งไหนๆนะครับ นับตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วเจ้าหน้าที่เลือกตั้งในทุกระดับตั้งแต่ส่วนท้องถิ่นจนถึงระดับชาติได้เสร็จสิ้นการประเมินด้านความปลอดภัยไปแล้วมากกว่า 1,300 ครั้งเพิ่มเติมจากการซ้อมรับมือเหตุการณ์ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นนะครับ
State and local election officials are looking at past cases of concern, learning from them, and that training
ครับแอนดรูว์โบ ลีนผู้อำนวยการบริหารฝ่ายความปลอดภัย
places like police departments, public safety officials,
ระหว่างประเทศ ของบริษัท Flashpoint ชี้ว่า
and awareness, I think, will also be helpful
เจ้าหน้าที่ในระดับรัฐและระดับ
to reduce any likelihood of violence.
ท้องถิ่นใช้วิธีตรวจสอบเหตุกังวลที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วและเรียนรู้จากเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับมีการฝึกซ้อมรับมือในส่วนต่างๆรวมทั้งตำรวจเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยสาธารณะ ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยลดโอกาสเกิดความรุนแรงได้อย่างไรก็ตามหน่วยงานข่าวกรองสหรัฐเชื่อว่าภัยคุกคามจากภายนอกนั้นยังคงมีอยู่นะครับพร้อมเตือนถึงภัยคุกคามจากต่างชาติที่เรียกว่า Big Three ก็คือรัสเซียจีนและอิหร่าน เจ้าหน้าที่เชื่อว่าภัยคุกคามจากรัสเซียคือความพยายามช่วยให้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กลับคืนสู่ทำเนียบขาวอีกครั้งนะครับ ส่วนอิหร่านมีแนวโน้มช่วยเหลือรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสให้ได้รับชัยชนะเพราะมองว่าเป็นภัยคุกคามต่ออิหร่านน้อยกว่าทรัมป์ สำหรับจีนนะครับหน่วยงานข่าวกรองสหรัฐเชื่อว่ามุ่งเน้นที่การแทรกแซงการเลือกตั้งในระดับสสและสวมากกว่าซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทคอมพิวเตอร์ Microsoft ก็ยืนยันว่ามีนักเจาะล้วงข้อมูลจากจีนมุ่งเป้าไปที่นักการเมืองพรรครีพับลิกันที่มักวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลกรุงปักกิ่งนะครับ นอกจากนี้รายงานข่าวกรองลับของรัฐบาลสหรัฐยังชี้ว่ารัสเซียและอิหร่านอาจพยายามปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบในช่วงการเลือกตั้งด้วย ทางรัสเซียอิหร่านและจีนออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของสหรัฐนะครับแต่ทางการอเมริกันยืนยันว่ามีหลักฐานรวมทั้งคลิปวิดีโอปลอมที่เผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งแสดงให้เห็นบัตรเลือกตั้งถูกทำลายที่รัฐเพนซิลเวเนียและการกล่าวหาว่ามีผู้อพยพลงคะแนนซ้ำหลายครั้งในรัฐจอร์เจียนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นฝีมือของรัสเซียครับ
The successfulness, I would say, is quite small. We have not really seen these
ครับไบรอันริสตันนักวิเคราะห์ข่าวกรองด้าน
videos or this content
ภัยคุกคาม
break out beyond social media or on Telegram.
แห่ง องค์กร Recorded Futures Insight Group ระบุกับ VOA ว่า วิดีโอปลอมเหล่านี้ประสบความสำเร็จไม่มากนักนะครับ เรายังไม่เห็นว่าวิดีโอหรือเนื้อหาใดที่แพร่กระจายเป็นเรื่องใหญ่นอกสื่อสังคมออนไลน์ หรือแอป Telegram เจ้าหน้าที่เลือกตั้งและหน่วยงานด้านความปลอดภัยของสหรัฐต่างขอให้บรรดาผู้มีสิทธิเลือกตั้งชาวอเมริกัน ปิดรับข้อมูลข่าวสารปลอมเหล่านั้นนะครับ รวมทั้งพยายามรับรองกับประชาชนว่าให้เชื่อมั่นกับกระบวนการเลือกตั้งของอเมริกา และผลการลงคะแนนว่าใครที่จะได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของพวกเขาด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณมากครับคุณทรงพจน์หลายครั้งนะครับมีคำถามสำหรับคนไทยที่อาศัยในสหรัฐและมีสิทธิ์เลือกตั้งว่าทำไมต้องให้ความสำคัญกับการไปลงคะแนนและมีส่วนร่วมกับการเมืองสหรัฐครับคุณสุภกิจภัทรธีรานนท์ส่งรายงานมาจากรัฐแคลิฟอร์เนียและคุณนิติการกำลังวันเรียบเรียงมานำเสนอครับ
การออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนและมีส่วนร่วมกับการเมืองสหรัฐในทุกโอกาส ถือเป็นหัวใจสำคัญที่ผู้นำชุมชนไทยจากหลายเมืองทั่วสหรัฐ พยายามรณรงค์ให้ชาวอเมริกันเชื้อสายไทยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในอเมริกา ได้ตระหนักรู้และเข้าใจถึงความสำคัญในการใช้สิทธิ์ออกเสียงในการเมืองสหรัฐ คิดฉัตรประภาชัยเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายหรือ Deputy Sheriff เชื้อสายไทยในเขตปกครองลอสแองเจลิส และสัมมาวดีมาบุปผา นายกสมาคมหอการค้าอเมริกันไทยซานดิเอโกมองว่า การกระตุ้นให้คนไทยได้มีส่วนร่วมกับการเมืองสหรัฐ จะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของคนไทยในอเมริกาได้มากขึ้น
คือคนไทยเนี่ยยังไม่เห็นความสำคัญของนักการเมืองของที่นี่นะ ซึ่งผมพยายามที่จะย้ำว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเราเป็น US citizen เนี่ยเราควรจะไปใช้สิทธิ์ เราควรจะรู้ว่าตัวแทนของเราเนี่ยคือใคร เพราะเวลาเราเดือดร้อนเนี่ยเราจะได้หาผู้แทนของเราไปช่วยเหลืออย่างเช่น โดยเฉพาะเรื่อง immigration นะครับ
ถึงเราจะเป็นกลุ่มคนเล็ก ๆ ที่อยู่ที่เนี่ยแต่เราได้มีการ เสนอเสียงของเราเลือกตั้งไปเนี่ยเขาจะรู้ว่าโอเคคุณคือคนไทย คุณมาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา แต่คุณได้มีความช่วยเหลือในสังคมของอเมริกาอะไรบ้าง วันหนึ่งเนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาตอบแทนของพวกเราใช่ไหมคะมันจะได้ตอบแทนเรื่องอะไร เช่น ยกตัวอย่าง คุณจะได้สวัสดิการใช่ไหมคะคือแต่ว่าเมื่อทุกวันนี้เนี่ยเราเข้าไปดูแล้วเนี่ยไม่มีเลยน้อยมากใช่ไหมคะน้อยมากก็หมายความว่า คือทุกคนไม่ค่อยเข้าไปโหวต
แม้ชาวเชื้อสายไทยจะเป็นเพียงกลุ่มประชากรส่วนน้อยในสังคมอเมริกัน แต่การออกไปลงคะแนนนั้นหมายถึงการออกไปแสดงตัวในการใช้สิทธิขั้นพื้นฐาน ที่สะท้อนพลังและจำนวนของคนในชุมชน ยิ่งรวมตัวรวมจำนวนได้มากเท่าไหร่ ก็เท่ากับเพิ่มการต่อรอง และได้ส่งเสียงไปถึงผู้กำหนดนโยบาย ให้หันมารับฟังและสนับสนุนข้อเรียกร้องของคนเชื้อสายไทยในอเมริกามากขึ้น ทัศนียาเพชรสุวรรณ ทนายความผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองหรือ Immigration ที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอน ยกตัวอย่างความเปลี่ยนแปลงนโยบายด้าน Immigration ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคนไทยในอเมริกาในช่วงที่ผ่านมา
จริงๆ แล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะมาก คือกฎหมายเนี่ยตัวกฎหมายเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะคะ เพราะว่าตัวกฎหมายต้องผ่านสภาในการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย แต่นโยบายเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านสภา เพราะฉะนั้นนโยบายเนี่ยเกิดจากผู้นำเลย คือ president เขาอยากจะทำนโยบายอะไรก็ได้ ถามว่านโยบาย รัฐบาลที่แล้วกับรัฐบาลนี้ต่างกันไหม ต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ
ด้านอารยาอารีมิตรเจ้าของร้านอาหารไทยในย่านซานมาคอสในนครซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนีย สะท้อนมุมมองด้านการทำธุรกิจที่เธอเชื่อว่าการเมืองนั้นมีผลโดยตรงต่อทุกคน
เราทำร้านเราถึงตระหนัก เรื่องจริง แล้วเมื่อก่อนถามว่าใส่ใจไหมก็ โอเค พอรู้เรื่องบ้าง แต่ว่าพอยิ่งเราทำร้านอาหารน่ะเราก็จะรู้มากขึ้น เราก็เลยใส่ใจมากขึ้น เราก็จะแบบเราจะถามกันเองเลือกตั้งยังเลือกตั้งยังอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะไม่ได้ถาม take side ว่าเลือกใคร เลือกสิเธอเธอดูเศรษฐกิจสิอะไรเงี้ยเราก็จะพูดว่าเนี่ยดูอย่างร้านฉันนะ เป็นอย่างนี้นะฉันว่านะ อย่างเราได้คนนี้มาเศรษฐกิจร้านอาหารดูดิค่านู่นขึ้นภาษีขึ้นนู่นขึ้นนี่ขึ้นอะไรเงี้ยเอาซะหน่อยเถอะมาเลือกกันการเมืองมีผลกับการใช้ชีวิต
สำคัญมากนะคะ อยากจะให้ทุกคนอย่าคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา เนาะทุกๆคนควรจะรู้ว่า แต่ละผู้นำที่จะขึ้นมานำเราเนี่ยเขามีนโยบายอะไรบ้าง อยากจะให้ทำการบ้านนิดๆหน่อยๆ จะได้รู้ว่าถ้าเขาขึ้นมาเขามีนโยบาย นโยบายเหล่านั้นอ่ะมันจะกระทบกับสิทธิหรือความเป็นอยู่ของคุณอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณไปออกเสียงเลือกตั้งอ่ะอย่างน้อยอ่ะคุณได้ออกเสียงว่าคุณอยากจะได้คนที่เขาอ่ะมาอยู่ฝั่งคุณมาช่วยสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำอยู่
กลุ่มชาวเชื้อสายไทยในสหรัฐถือเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียในอเมริกาที่ได้รับการจับตามองว่าเป็นกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีอัตราการเติบโตเร็วที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญในสนามเลือกตั้งในรัฐที่มีการแข่งขันเข้มข้น สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ นิธิการกำลังวัน VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตัน
ครับทุกท่านสามารถกลับไปอ่านหรือลองฟังรายงานทั้งหมดของเราได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ voathai.com และอย่าลืม follow เราที่Facebook Instagram X VOA Thai และ Subscribe YouTube VOA Thai นะครับ
ไปฟังข่าวทางแถบเอเชียกันบ้างนะครับคุณนพรัตน์กระทรวงกลาโหมไต้หวันเปิดเผยในวันอาทิตย์ว่าพบเครื่องบินทหาร
ครับ
35 ลำของจีน ซึ่งรวมถึงเครื่องบินรบและเครื่องบินทิ้งระเบิด บินผ่านภาคใต้ของเกาะเพื่อไปยังพื้นที่ซ้อมรบในมหาสมุทรแปซิฟิก 2 วันติดต่อกันแล้วนะครับตามรายงานของรอยเตอร์สที่ผ่านมากรุงปักกิ่งยืนยันเสมอว่าไต้หวันที่ปกครองตนเองในระบอบประชาธิปไตยนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับได้ส่งทหารขึ้นบินและลงเรือผ่านน่านฟ้าและน่านน้ำที่ใกล้เกาะไต้หวันอย่างสม่ำเสมอเพื่อตอกย้ำคำกล่าวอ้างอธิปไตยของตนเอง รอยเตอร์สอบถามประเด็นการบินผ่านไต้หวันครั้งล่าสุดไปยังกระทรวงกลาโหมจีนแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับนะครับ รายงานการส่งเครื่องบินกองทัพผ่านไต้หวันมีออกมาไม่กี่วันก่อนผู้มีสิทธิ์ชาวอเมริกันจะลงคะแนนเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับภายใต้กฎหมายของประเทศสหรัฐนั้นมีหน้าที่จัดหาความช่วยเหลือให้กับไต้หวันเพื่อใช้ในการป้องกันตนเองและทำการขายอาวุธให้ไต้หวันและล่าสุดก็เพิ่งประกาศการขายระบบขีปนาวุธมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์ให้กรุงไทเปซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้กรุงปักกิ่งขุ่นเคือง กระทรวงกลาโหมไต้หวันกล่าวเมื่อวันเสาร์ด้วยว่าจีนได้ทำการลาดตระเวนเตรียมความพร้อมรบโดยการใช้ทั้งเรือรบและเครื่องบินรอบๆไต้หวันนะครับ เดือนที่แล้วกรุงปักกิ่งเพิ่งจัดการซ้อมรบครั้งใหญ่รอบไต้หวันและบอกว่าเป็นการเตือนกลุ่มที่มีพฤติกรรมแบ่งแยกดินแดนทำให้ไต้หวันและสหรัฐต้องออกมาวิจารณ์จีนทันทีนะครับโดยกรุงปักกิ่งนั้นมีความไม่ชอบประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อที่เข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนพฤษภาคมอย่างมากนะครับโดยบอกว่าเป็นพวกแบ่งแยกดินแดน ประธานาธิบดีไล่เคยกล่าวนะครับว่าชาวไต้หวันเท่านั้นที่สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขาและได้พยายามเสนอให้มีการประชุมกับจีนมาตลอดแต่ก็ถูกกรุงปักกิ่งบอกปัดมาเสมอนะครับคุณนภัส
ครับยังอยู่กันที่เอเชียนะครับ สื่อทางการเกาหลีเหนือก็ได้เปิดเผยรายงานสมุดปกขาวของกรุงเปียงยางที่กล่าวหาประธานาธิบดียูนซุกยอลแห่งเกาหลีใต้ว่ากำลังนำพาประเทศเข้าสู่ความเสี่ยงในการทำสงครามนิวเคลียร์ครับ รอยเตอร์รายงานว่าสื่อ KCNA เผยแพร่รายงานดังกล่าวมาในวันอาทิตย์และระบุว่าเป็นเอกสารที่รวบรวมข้อมูลโดย Institute of Enemy State Studies ของเกาหลีเหนือและวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดียูนต่อกรณีคำพูดที่ไม่ยั้งคิดเกี่ยวกับภาวะสงคราม การละทิ้งองค์ประกอบสำคัญของข้อตกลงเกาหลีใต้เกาหลีเหนือ การเข้าร่วมวางแผนทำสงครามนิวเคลียร์กับสหรัฐ รวมทั้งการพยายามสานสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับญี่ปุ่นและนาโต้ครับ รายงานนี้ระบุด้วยว่านี่คือการเดินเกมทางทหารที่มีแต่ย่ำแย่ลงและนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ขัดแย้งในการผลักดันเกาหลีเหนือให้ยิ่งสั่งสมอาวุธนิวเคลียร์แบบทวีคูณและเดินหน้าพัฒนาความสามารถในการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ต่อไปด้วย นอกจากนั้นสมุดปกขาวนี้ยังลงรายละเอียดเกี่ยวกับปัญหาทางการเมืองต่างๆของผู้นำเกาหลีใต้ที่รวมถึงปัญหาข่าวฉาวของภรรยาของประธานาธิบดียูนที่ทำให้คะแนนความนิยมในหมู่ประชาชนร่วงลงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ด้วย ประธานาธิบดียูนซึ่งเป็นนักการเมืองหัวอนุรักษ์นิยมแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อเกาหลีเหนือซึ่งเร่งพัฒนาคลังอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยไกลอันเป็นการท้าทายมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติครับ รัฐบาลประธานาธิบดียุนกล่าวโทษเกาหลีเหนือว่าเป็นฝ่ายที่ยกระดับความตึงเครียดด้วยการเดินหน้าทดสอบอาวุธและส่งมอบความช่วยเหลือทางทหารให้กับรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครน ในช่วงที่ผ่านมากรุงเปียงยางดำเนินการต่างๆเพื่อตัดสัมพันธ์กับกรุงโซลและเพิ่งปรับเปลี่ยนคำนิยามของเกาหลีใต้ในรัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐศัตรูที่เป็นปฏิปักษ์กับตนหลังคิมจองอึนผู้นำประเทศประกาศให้เกาหลีใต้เป็นศัตรูหลักเมื่อต้นปีและกล่าวว่าการรวมชาตินั้นไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้แล้วครับ เมื่อเดือนที่แล้วเกาหลีเหนือเพิ่งทำลายถนนสายเชื่อมต่อกับเกาหลีใต้รวมทั้งรางรถไฟที่ฝั่งตนและวิ่งไปถึงเกาหลีใต้ได้โดยภาพถ่ายดาวเทียมแสดงเห็นว่ากรุงเปียงยางได้ขุดเพลาะสนามเพลาะขนาดใหญ่ขึ้นมาตรงจุดข้ามแดนด้วย ในทางเทคนิคนะครับสองเกาหลียังอยู่ในภาวะสงครามระหว่างกันแม้ว่าสงครามเกาหลีจะสิ้นสุดไปตั้งแต่เมื่อปี 1953 ที่มีการลงนามการพักรบแต่ไม่ใช่สนธิสัญญาสันติภาพนะครับ
ครับฟังข่าวหนักๆกันมาเยอะแล้วนะครับคุณนพรัตน์ไปที่รายงานอันดับภาพยนตร์ทำเงินช่วงสุดสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับซูเปอร์ฮีโร่สาย
ครับ
dark Venom ภาค 3 แล้วนะครับยึดตำแหน่งภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดประจำสัปดาห์ไปเป็นสัปดาห์ที่ 2 ในช่วงที่บรรยากาศตามโรงภาพยนตร์เงียบเหงานะครับก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ Venom The Last Dance หรือ Venom มหาศึกอสูรอหังการเติมเงินเข้ากระเป๋าอีก 26 ล้าน1แสนดอลลาร์ตามการประเมินของค่าย Sony Pictures ซึ่งแสดงให้เห็นการลดลงของรายได้ประมาณ 49% จากสัปดาห์ที่แล้วนักวิเคราะห์มองว่าเป็นการปรับลดที่ไม่รุนแรงนะครับสำหรับภาพยนตร์สายซูเปอร์ฮีโร่ จนถึงสัปดาห์นี้นะครับ Venom The Last Dance ทำรายได้ในสหรัฐไปแล้ว 90 ล้านดอลลาร์แต่เมื่อคำนวณรายได้จากการฉายทั่วโลกก็ทะลุ 300 ล้านดอลลาร์ไปแล้วก็ทำให้โซนี่โล่งใจได้นะครับเมื่อพิจารณาจากทุนสร้าง 120 ล้านดอลลาร์ส่วนอันดับ 2 ในสัปดาห์นี้เป็นผลงานที่ฉายมา 6 สัปดาห์แล้วนะครับ The Wild Robot หนังแอนิเมชันจากค่าย DreamWorks และ Universal ไต่กลับมาขึ้นมาจากอันดับที่ 4 สัปดาห์ที่แล้วนะครับพร้อมรายได้เพิ่มเติมอีก7ล้าน6แสนดอลลาร์รายได้รวมในอเมริกาเหนือตอนนี้มากกว่า 120 ล้านดอลลาร์แล้วนะครับอันดับ 3 นะครับหนังสยองขวัญยิ้มสยองหรือ Smile ภาค 2 หล่นจากที่ 2 มาอยู่ที่อันดับ 3 นะครับเก็บเงินไปได้อีก6ล้าน8แสนดอลลาร์รายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 109 ล้านดอลลาร์นะครับ อันดับที่ 3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ตกมาอยู่อันดับที่ 4 ในสัปดาห์นี้เช่นกันก็คือ Conclave นะครับภาพยนตร์ลึกลับฆาตกรรมภายในคริสตจักรที่สร้างจากนวนิยายชื่อเดียวกันนะครับ รายได้ลดลงไปอีก5ล้าน3แสนดอลลาร์จากสัปดาห์แรกส่วนอันดับ 5 เป็นผลงานเข้าใหม่นะครับ Here ที่เล่าเรื่องราวที่ร้อยช่วงเวลาต่างๆเข้าด้วยกันผ่านมุมมองจากห้องนั่งเล่นห้องหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยได้รับความชื่นชอบจากนักวิจารณ์เท่าไหร่ และก็ได้คะแนนเพียง 36%บนเว็บ Rotten Tomatoes นะครับ จัดฉายในโรงภาพยนตร์ไม่ถึง 1,000 แห่ง แต่ก็ยังทำเงินในสัปดาห์แรกได้ 5 ล้านดอลลาร์ครับคุณนพรัตน์
ครับมาส่งท้ายวันนี้เกี่ยวกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในสหรัฐไปไม่ถึง1วันนะครับเพราะว่าเมื่อเวลาในสหรัฐตี
ครับ
เวลาที่ 2 นาฬิกาของเช้าวันอาทิตย์นะครับนาฬิกาทั่วประเทศก็จะปรับถอยหลังเป็น1ชั่วโมงเป็นการสิ้นสุดการออมแสงหรือว่า Daylight Saving Time ซึ่งหมายความว่าประชาชนมีโอกาสนอนยาวเพิ่มขึ้นอีก1ชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับ
การปรับเวลาเร็วขึ้นนี้ก็จะมีผลต่อไปถึงวันที่9มีนาคมปีหน้านะครับที่มีการปรับเข็มชั่วโมงนาฬิกาเร็วขึ้น1ชั่วโมงเป็นคำพูดที่คนที่นี่จะพูดว่า spring forward ที่แปลตรงว่าฤดูใบไม้ผลิก้าวไปข้างหน้าหรือรวมกันแล้วแปลว่ากระโดดไปข้างหน้าเพื่อออมแสงอีกครั้งหนึ่งนะครับ การปรับเวลาถอยหลังปีละครั้งนี้อาจไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่สำหรับหลายคนนะครับแต่ก็มีบางคนที่ต้องพยายามปรับตัวให้นอนเร็วขึ้นรวมทั้งทำใจการที่เห็นฟ้ามืดสนิทหลังเลิกงานและบางคนเขาบอกว่ามีปัญหาหนักนะครับถึงขั้นอาการซึมเศร้าตามฤดูกาลเนื่องจากวันที่สั้นลงนะครับแล้วก็เจอแสงแดดน้อยลงในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวด้วย องค์กรสุขภาพบางแห่งเช่น American Medical Association และ American Academy of Sleep Medicine ให้ความเห็นว่าน่าจะมีการพิจารณายกเลิกนโยบายปรับเวลาเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ยึดเวลามาตรฐานที่สะท้อนการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์และระบบชีววิทยาของคนเรามากกว่านะครับในสหรัฐปัจจุบันมีเพียงแค่รัฐแอริโซนาแล้วก็รัฐฮาวายเท่านั้นนะครับที่ไม่มีการปรับเวลาแล้วก็ยึดเวลามาตรฐานเดียวทั้งปีนะครับ ทาง AP ก็มีการรวบรวมนะครับว่าคำแนะนำสำหรับผู้ที่ต้องเจอปัญหาการปรับเวลามีอะไรบ้างเขาเตือนว่าอย่าง คนเราเนี่ยสมองคือหน้าที่ในการกำหนดทุกอย่างเป็นนาฬิกาหลักเพื่อทำงานโดยสะท้อนการได้รับแสงแดดและความมืดนั้นหนึ่งวันก็เลยมี24ชั่วโมงแล้วก็มีวงจรเซอร์คาเดียนที่กำหนดว่าควรจะง่วงตอนไหนควรจะตื่นตอนไหนแต่ว่าตรงนี้เขาบอกว่าปรับเปลี่ยนไปตามอายุนะคุณทรงพจน์เขาบอกอย่างเช่นเปรียบเทียบเด็กทารกเด็กๆชอบตื่นเช้าแต่พอวัยรุ่นตื่นยากเนาะ
ครับ อืม ใช่
ส่วนแสงแดดยามเช้านั้นก็เป็นเหมือนตัวตั้งเวลาใหม่ทุกเช้าพอเวลาเย็นมาถึงฮอร์โมนชื่อเมลาโทนินก็จะเข้ามาทำให้คนง่วงเหงาหาวนอนแต่เขาบอกว่าถ้ารับแสงมากไปในช่วงเย็นซึ่งได้มาจากการปรับเวลาออมแสงทำให้การปรับขึ้นฮอร์โมนที่ว่าแล้ววัฏจักรดังกล่าวผิดเพี้ยนไปนะครับทีนี้เขาบอกว่าการเปลี่ยนเวลานอนเพียง1ชั่วโมงเนี่ย อาจมีผลทำให้ตารางการนอน เพี้ยนรุนแรงได้เพราะว่าแม้ว่านาฬิกาที่เข็มมันจะเปลี่ยนแต่ว่าคนเราต้องทำงานและเรียนเท่าๆเดิมนะครับทีนี้เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่พออยู่แล้วโดยมีข้อมูลบอกว่า1ใน3คนอเมริกันที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยนอนไม่ถึง7ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นต่อคืนตามที่แพทย์แนะนำ และกว่าครึ่งหนึ่งของวัยรุ่นอเมริกันก็ไม่ได้นอนมากกว่า8ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นในคืนวันกลางสัปดาห์ด้วยทีนี้เขาบอกจะปรับตัวอย่างไรเขาบอกว่าบางคนก็พยายามปรับตัวด้วยการค่อยๆนอน ทีละเข้านอนเร็วขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยก่อนวันเปลี่ยนเวลาแล้วแต่ว่าวิธีที่ง่ายสุดคือบอกว่าให้ออกไปรับแดดมากขึ้นในแต่ละวันเพื่อปรับวงจรเซอร์คาเดียนให้ร่างกายพร้อมรับการนอนที่เต็มอิ่มอันนั้นก็เป็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศที่มีการปรับเวลาเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนไปนะครับนำมาส่งท้ายรายการข่าวสดสายตรงในวันนี้นะครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณทรงพจน์สุภาผลต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นพรัตน์คุณทรงพจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ถอดแว่นตาถอดหมวกเรียบร้อยแล้วนะคะ
อุ๊ยลืม
<laughs> ขอบคุณ
เอาไปไว้
ไปครับ
ครับ
ไหนเนี่ย
<laughs> ลืมไปว่าเคยใส่ครับ
ยืมเข้ามา
ใช่
ยืมเข้ามาหรือซื้อเข้ามาไปคืนเขาแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ลงทุนซื้อนะครับที่ใส่กันเนี่ย <laughs> ใส่แล้วก็เก็บกองไว้ฮะ
อ๋อค่ะ พูดถึงเรื่องการนอนเนี่ยคุณทรงพจน์น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญอีกแล้วนะฮะ
เรื่องการนอนที่มาเรื่องการนอน <laughs> แล้วก็มีข้อมูลเรื่อง หน่วยงานด้านการนอนใช่ไหมคะด้านการนอนหลับที่เขาน่าจะ
ใช่
อืม
มีข้อมูลมาสื่อสาร
ใช่ครับ
ค่ะ ปัญหาเรื่องการนอนนี่เป็นเรื่องใหญ่ ของหลายช่วงวัยเลยนะคะวัยรุ่นนี่ก็ปรับตัวเพราะ งานเยอะกำลังเปลี่ยนแปลงเช้านี่ไม่ใช่ตื่นยากนะคะยังไม่นอนนะคะคุณนพรัตน์
ยุคใหม่เป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ยังไม่นอนกันมานอนกันเช้า
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริง
นั่นได้ยินค่ะ เรื่องจริงไหมคะจะนอนกันเช้าตี
เรื่องจริงครับ
5 6 โมงเพราะเพิ่งกลับมาจากเนี่ยประเทศไทยก็เพิ่งจะเปิดขยายกับเวลาเปิดผับบาร์
โอ้เหรอ
ทั้งหลายเนี่ยก็ทำให้มานอนเช้ากันก็เลยเป็นประเด็นกันอยู่เวลานี้ว่า เด็กวัยรุ่นนอนน้อยและนอนเช้าแล้วก็ไปตื่นบ่ายอะไรเหล่านี้เป็นต้น
อืม ครับก็เห็นด้วยฮะเรื่องการนอน
วัยรุ่นที่นู่นเป็นยังไงคะ
การนอนก็ปรับเปลี่ยนไปตามช่วงอายุอย่างที่คุณนพรัตน์บอกนะฮะก็คือเด็กๆเนี่ยอาจจะมีสารเมลาโทนินเนี่ยจะหลั่งออกมาค่อนในปริมาณที่มากอยู่ดังนั้นเนี่ย
อืม
การเข้านอนอะไรก็จะตรงตามเวลาแต่พอโตขึ้นสารตัวนี้หายไปดังนั้นเนี่ยก็